แม่แพ้วมาแล้วจ้าแม่แพ้วทำกินสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ แม่แพ้วสิมาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกิน สิมาเป็นแบบ เส้นๆมาแนวเส้นๆแนวหมักคือข้าวปุ้นขาดกันบ่ได้ ข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นเนี่ยน้ำยาปลานิล แซ่บๆสู่พี่น้องกิน อืม คืออยากคืออยาก มันขาดกันบ่ได้กับข้าวปุ้นไป อย่าเว้าหลายใหญ่ห้างเดี๋ยวสิเฮ็ดแซ่บๆสู่พี่น้องกินไป ไฟกระแดงแล้วตั้งหม้อจ้า ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่อันปลานิลลงไปจ้า แล้วก็ใส่อันกระชายหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้ง อ่าใส่ลงไปต้มให้มันสุก อ่าปิดฝาจ้า เดือดแล้วพี่น้องบัดนี้เขาสิมาเท้าออกจ้า บัดนี้เขาก็เซียนใส่ตะไคร้ตะไคร้จักสองหัวทุบ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไป ปิดฝา กระชาย เครื่องที่เขานั่นต้มไว้นะเขาสิมาตำใส่กันแต่ว่ากระชายมันนั่น แหลกยากเขาต้องตำก้อนหมู เออ มักแหลกหลายมักละเอียดหลายมักแหลกน้อยละเอียดน้อยก็แล้วแต่ใจเขา สำหรับแม่แพ้วนี่บ่มักละเอียดหลายเด้อบ่มักแหลกหลาย มักได้เป็นต้นให้ได้มันหย่ำน้ำ อู้หอมกระชายแค่ตำกระชายอย่างเดียวก็หอมแล้วจ้าพี่น้องอ่ะโอเคแม่แพ้วมักซ้ำนี่ล่ะ บักพริก พริกแห้งที่ว่า เขาต้มใส่กันน่ะนะมาตำใส่กัน บัดนี้ก็สิเป็นหอมแดงและกระเทียมอ่าใส่ลงไป โอเคได้ที่ละจ้าก็สิเป็นเนื้อปลา เนื้อปลานิล ตำ อ้าวเขาเนื้อเขาหนังได้ที่ได้ทางละ โอเค อ่าหม้อเดือดแล้ว อ้าว เครื่องที่เขาตำไว้นะใส่ลงไป คนจ้าคน อู้ หอมเด้พี่น้องหอมเด้หอมเด้ อ่า สีสันก็น่ากินมากเลย เป็นจะแซ่บขนาดพี่น้อง อ่ะใส่หอมเปรย์ลงไปจ้า ว้าว เขาก็ใส่ผงนัวจักหน่อยหนึ่ง ใส่ลงไป อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องก็ใส่หน่อยเดียวพอแล้วละจ้า น้ำยา ขนมจีนน้ำยาน้ำยาปลานิลจ้าแล้วละจ้าปลาแซ่บขนาดเลยจ้า อืมเนื้อปลานิลข้นๆเลย ป้าป้าป้าไปกินกันจ้า ไปเฮา โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ฮ้อนๆสลัดพี่น้องเอ้ย แล้วละจ้าบัดนี้พี่น้อง โอ้ย หิวข้าวข้าวเช้านี่นี่นะ แม่แพ้วสิเติมน้ำตาลให้จักหน่อยเขามักรสใดเขาก็เติม เขาก็เติมหลายดอก เติมจักหน่อย ข้าวเช้าข้าวเช้าหิวข้าวแห้ง อืม เนื้อปลาเน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าแม่แพ้วเฮ็ดเพื่ออยู่เด้อ อืม น้ำลายไหลน้ำลายไหล น้ำลายแตกจวดๆอยู่ มื้อเช้านี่ก็แดดดีดีอยู่เด้ วันนี้ฝนลงเม็ด แดดขี่ฝนนะพี่น้องแดดขี่ฝน โอ้บ่ไหวแล้วเด้อซิมกัน อ่าสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่ผักบุ้งอีกจักหน่อยก่อน รอบนี้แม่แพ้วใส่ผักบุ้ง ข้าวปุ้นใส่เอาเหยื่อมันผักบุ้งมาเป็นเหยื่อ อืม ขาดกันบ่ได้กะปิ กะปิเดี๋ยวเปิดฝาก่อน เปิดฝามันก่อน กะปิ พริกสด ขาดกันไม่ได้ กะปั่นอย่างนั้น ผักอีตัว โอ้ยพี่น้องเลย น้ำลายแตกน้ำลายแตกเลยเด้อ ผักอีตัวขึ้นมา แม่ขอเอ้ย สุดยอด มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คำแรก อืม อืม คักเลย อืม ลูกสาวไปโรงเรียน แม่แบ่งไว้ให้หนูด้วยเด้อ อืม อร่อยมาก ผักอีตัวงามงามพี่น้องเนี่ย งามคัก อืม อืม เหี่ยปากเหี่ยคอ แซ่บหลาย อืม แซ่บ แซ่บหลาย ซื่นเลย กัดบักพริกไปสองมือซื่นเนี่ย อืม ผักอีตู้นี่กินเผ็ดนี่กินสดนี่เผ็ดเด้อ กินสดนี่เผ็ด มาได้จ้ะ อืม ข้าวปุ้นโลหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ข้าวปุ้นโลหนึ่ง ข้าวปุ้นก๋วยเตี๋ยวขาดบ่ได้กะปิพริกสด พริกสดหรือพริกจี้ก็ได้ เอาพริกไปจี้ แล้วแต่มัก แม่แพ้วได้ทั้งสองอย่าง พริกสดก็ได้พริกจี้ก็ได้ ได้ทั้งสองอย่างครับเพื่อกัน สุดยอด ครับ ข้าวปุ้นโลนึงน้ำมันเบิดเฮา อืม ยำถือกระซ้าย ครับ มาเด้อพี่น้องเนาะ อืม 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 นี่พออีกแม่พอเออ ฝนก็ตก ผักตกบ่แห้งตกพอปอกแป๊กปอกแป๊ก ใช่แล้ว อ่า อ่า สุดยอด โอ้เต็มที่แล้วพี่น้อง อ่า สุดยอด อิ่ม โอ้ แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพี่น้องมาติดตามกันเบิ่งไหมว่าแม่แพ้วสิเฮ็ดหยังแซ่บๆสู่พี่น้องกินคลิปนี้ขอตัวไปก่อนจ้าเพราะว่าอิ่มแล้วสวัสดีค่ะ